ผักอีตู่ที่ให้ซื้อมาอยู่ทางพีนะ
อะไรคือผักอีตู่
นี่ไงผักอีตู่
อันนี้เขาเรียกว่าใบแมงลัก
จะมาใบแมงลักอะไรคนกรุงเทพเขาเรียกผักอีตู่
โอ้ยเนาะเอารีบทุบหอมทุบพริกกันหน่อยจะทำกับข้าวแล้ว
เอาอะไรทุบอ่ะ
เออเอาอะไรก็ได้ทุบไปเถอะ
อ๋อ
เออ
คู่บอสคอยดีละสัน
เดี๋ยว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 ทำอะไรอ่ะ
ก็ทุบไงทุบ
โอ้ยมันแหลหมดแล้วเนี่ย
เอ้าก็ไม่บอกเดี๋ยวล้างให้
โอ้ย เอาไปใหญ่แล้วป่ะนี่
โอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงคูบอดเนี่ยมันกันกระแทกกันน้ำกันฝุ่นดีไซน์บางเฉียบแต่ยังคงความทนทาน
คุยกับใคร
จับกระชับมือด้วยวัสดุพลาสติกและยางเพิ่มความยืดหยุ่นพร้อมลุยทุกสภาพอากาศหน้าจอบางด้วยเทคโนโลยี InCell แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ หกจุดห้าหก นิ้วเนี่ย
เออ
ว่าจะซื้อไปให้อีแม่ซ้ายอยู่จากเครื่องนึง
แล้วเครื่องเก่าที่เพิ่งซื้อให้ไปมันฮ้างแล้วเหรอ
โอ้ยโทรศัพท์อีแม่ซ้ายเปลืองก็เปลืองหางดุก็ดุ
ดีราคาไม่แรงรีบไปหาซื้อมาใช้นะครับทุกคนเอาทุบต่อ